โอ้ยไหววะล่ะพี่เด้ ไหววะล่ะ ไหว เออ ไหววะล่ะ
มามั่วซะ
ชาป้อมเหรอ อืม โอ้อย่างไม่คิดเอาโทนี่มานะ โอ้ โอ้มั่วเลย กดผิดโอ้ย ทำพี่ก็รู้เด้อ
ที่ว่าไง
เอาไหนก็สู้มาได้
อืม
แต่หนึ่งแต่2-1รอเลี้ยวยังวันนั้นยังกดบ่ลงนะ บัก กิด
ไม่ได้กดลง
บักมาเรียบักนั่นนะ
นั่นมันเขาไม่ปล่อย
กดปากกายิงบ่ลงอะ เฮ้ยเฮ้ยชิบหายแล้วเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยว
ไอ้งัง เป็นหยังเนี่ยโอ้หลอกดิหลอกดิ ว่าแม่นข้างหรือหยังบ่มีแล้วนะบ่มีแล้วนะ จบคือจบนะ
ผมสั่งตีป้อมนะ
เอาหมดตีป้อมจังไหนเนี่ยเอามามามา
ป้อมใหญ่ห้าตัวเด้อ ป้อมน้อยตีได้อยู่ แต่ป้อมใหญ่ห้าตัว โอ้ เหมือนว่า
อยู่ตรงนั้นมองผ่านตรง
ห้าตัว
กลัวใครจะมาแบ่งแยกดินแดน จ่ายมาเลย โอ้สายนี่ดิ โอ้ชิบหายแล้ว สั่งว่าทนสายคูลดาวน์นะ
ใส่ผู้ดาว ไม่เกี่ยวกันเด้อ
โคตรเจ็บเลย
ไปบ่ออกของลงไปแล้วกันแล้วมันไม่ได้ไปจอบมันนะ
เอาออกลงมาป้องกันนะเออ ออกเพื่อป้องกันนะให้มันโดนตีเบาๆแล้ว เออโง่แล้ว มาดูมาดูมาดู
ยังตีป้อมไว้ตีป้อมไว้
เออมาดู
ตายเลยนะตายเลยนะ
มาดูมาดูมาดู
เอา อหย่างวะ อหย่างวะ
อืม ออกอย่างต่อมา
อหย่างวะ ใจเย็นใจเย็น ใจเย็น
โอ้
ใจเย็น
ทะลึ่งกับ Lauriel <laughs> โอ้ท่าตัวอื่นผมสิบ่เถียงแล้วนี่ท่า Lauriel 1-1ว่าซั่น จะหาทำ
ตีป้อมเนี่ยตีป้อม
<laughs> ไม่ได้ตีเลย เออ ออกอย่างก่อน
ใจเย็นใจเย็นความไปเกิดว่า
บ้าบอ ผมตายทีเดียวหลังเกมนี่ผมพลาดตายทีเดียวนี่ผมจบเลยนะเนี่ย
เออผ่านแล้ว เฮ้ยอหย่างวะ
เรา มันพอกระเทิน โอ้สมุดเวทรถ บอกเดี๋ยวว่าเกาะ เลย โอ้โห บอกตรงลง ข่อยบอก เจ้าเป็นบ้าดิเจ้าออกจังซั่นน่ะ โอ้ยก็ออกมานี่พอให้มันป้องกันซื่อๆนี่เป็นร่างอย่างผมได้
สี่เดี๋ยวล่างเดี๋ยว
นี่ดิ
โอ้ อย่างวะ
ออกล่างออกโล่มาดีกว่าบอกให้โรเรียวมันไม่ได้ล่างอย่างมากมายหรอก สกิลมันมีเรื่อย
ใจเย็น
ๆเออ จังไหนก็บ่มีการตีป้อมแล้ว
เฮ้ยใจเย็น
เอ้าก็บ่มีการตีป้อมก็ไปตีป้อมเลย เออ
ไปออกสีแล้ว ไปเก็บที่ต้นแม่
เอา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 
ก็จะตีป้อมแตก
เอาบ่ตีมันสิชนะ ออกอย่างต่อ
ตอนนี้เรายังสู้เขาไม่ได้
สมุด ว่าให้เลดเกมรถ
เราออกกันเลย เราต้อง ใจเย็น ก็ไปรีอยู่แต่ในป่าเลยนะ
เอา บ่ผมเบิ่งของอยู่ เอาตาย
เดี๋ยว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  โอ้ย
โอ้สู้บ่ได้แล้ววะ โอ้จบดีวะจบเลยวะ โดนแทงโพดลงหั่นน่ะ
ตัวแง้งยังเงินอ่ะ
โอ้สู้บ่ได้แล้วสู้บ่ได้ สู้บ่ได้สู้บ่ได้
อยู่ได้ยังเงินอ่ะใจเย็น
สู้บ่ได้สู้บ่ได้
ของกำลังเกิดเนี่ย
โอ้ สู้บ่ได้สู้บ่ได้
10 ตัวแม่ยอดฝีมือ
บ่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 
เอายอดฝีมือ
เอามาโลดกาแฟแก้วนึงอ่ะ
บ่บ่บ่ยอดฝีมือ
อือเอา
จะเฝ้าตีป้อมก่อนไหม
โอ้ยเฮ้ยตายตาย ชิบหายแล้ว
โอ้ยอย่างวะ ข่อยก็เห็นว่าไปยืนอยู่ใส่ว่าว่างั้น ใจเย็น10 ตัว คลิป
ทุกอย่างอัดคลิปไว้แล้วบ่ต้องห่วง
คลิปตีป้อมข่อยแตกเนี่ย ถือว่าโมฆะ
ว่าผมอัดคลิปไว้แล้วตั้งแต่เจ้าบอกว่าห้าตัวแล้วบ่เป็นหยัง
บ่
มันก็แค่ แกแฝแก้วเดียว
โอ้ยข่อยเสียชีพวะน่ะ
อุ้ยมันเจ็บเนี่ยเจ้าหู้นะ
ข่อยเสียชีพก่อน มันที่แตกเนี่ย แปลงร่างขั้นที่หนึ่ง อย่ามาห้าวกับวัยรุ่นอินเดียนะเนาะ
รออยู่เนี่ย
เดี๋ยวอย่าเฝ้าเคลียร์ชีพมาก่อนนะ
เอาไว้เคลียร์แม่เนี่ย
มันที่ตีนั่นคอยแตกนะ อ๋อ
ตาย อุ้ย อุ้ยอุ้ย
เปิดเคลียร์ชีพก่อน ที่เขามันตีความคอยแตก เดี๋ยวแม่
เอาก็
เดี๋ยว อย่างวะ บอกว่าเดียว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 
เอาเลยก็เดี๋ยวเอาผมฆ่าเจ้าไม่ได้
โอ
ผม้ไม่ได้
หมั่วอยู่เลย โอ้
ท่าอยู่มาท่า
โอ้โห
ท่าอยู่มาท่าหน้ารอเลี้ยวแล้ว
ไปเคลียร์ชีพก่อน
นี่ท่าย้อนท่าเต็งอย่างที่ว่าดอก โอ้ยรอเลี้ยวขนาดสองนี่ยังเอามันลงยาก หมดนั่นเล่นเนี่ยเอาบาบารี่เล่นกิลเดอร์กับแวนดิ ลุมไกลเนาะรอเลี้ยวเอาบ่ลงเนาะ โอ้ยต้อง
อย่างว่าโกงกันอย่างเดียว หลุดไปจ้ะ โอ้สุ่มปลาแล้ว ไปเคลียร์ชีพก่อนไป
เสียเวลาวะ
ความบวกเลย เนี่ยยามข่อยเคลียร์คลิปนั้นเข้ามาซุ่มแล้ว
เต้นเนี่ย
ยามข่อยเคลียร์คลิปนั้นที่เข้ามา
นี่ครับเราจะมาประจานนะครับคนนี้นะครับตอนแรกเขาบอกว่าท้า Lauriel 1-1ท้า Lauriel 1-1ถ้าห้าตัว
มา
เสียกาแฟ มาดิมาดิมาดิครับมาดิมาดิ วัวที่ไหนเอ้ายังไม่กลับดิเอ้าเอ้า
โอ
โอ้้ว่าแม่นกลับแล้วยังไม่กลับดิ
อหย่างว่าโกงกันได้วะ
เนี่ย เขาเนี่ยคนความรู้น้อยดูไว้นะพวกเพิ่งหัดเล่น ROV นะ ไม่รู้ว่า Lauriel มันเป็นยังไงนะ ดูไว้ Lauriel อ่ะถ้าจะเจอกับ1-1อ่ะต้องตัดเลือดหนึ่งเพราะว่าท่า skill ท่าแรกของ
โกงกัน
Lauriel คือการดูดเลือด แต่ตอนนี้ จบแล้วเอ้าเคลียร์คลิปให้เคลียร์คลิปที่หนึ่ง
โกงกัน
เอาใครท้าก็ผมบอกแล้วท้าผิดตัวแล้ว
โกงกันเห็นแล้ว
ท้าผิดตัวแล้วคุณท้าผิดตัว ผมเอาคุณคาป้อมได้ไหมเนี่ย ผมรู้สึกว่าไม่เจ็บเลยขนาดโดนป้อมยิงเนี่ย
มาเนี่ยมาเนี่ย
เจ็บไปหนึ่งดอก
ได้ความแก่หมูตาเลยเว้ย
เจ็บไปหนึ่งดอก อ้าวตาย
โอ้ยอย่างไร หัวแล้วอะ
พอยัง ยอมซะไหนๆก็สู้
ยอมเลยนะ
สู้ไม่ได้ดอก เมื่อดูการดูเลือดดูละ ONDC
ปล่อยเชียร์คลิปก่อน
ต้องมาเคลียร์ไหม
การดูเลือด อ๋อ เดี๋ยว โอ้
เอามากาแฟแก้วนึงเอา
พวกเกี่ยวกันเนาะตัวคอยไปเชียร์เนาะโอ้
กาแฟแก้วนึง
ยว่า หลอกกันไปขาย
เอา เอา
โอ้ยบอกว่าเชียร์คลิปเชียร์คลิป
ดูนะครับ ผมโดนบิดกาแฟนะแก้วหนึ่งนะ
บอ
เดี๋ยวครับโดนคนผมห้าตัวกันแล้ว
หลอกกันเนาะ บอกว่าเอ้า
มันไม่เกี่ยวหรอก
ก็
ไปเรื่อย
เอ้าออกมาเชียร์เนี่ยนะเพราะข่อยออกไปพุ่งมาใส่ข่อยเนาะ นี่มันหลอกกันครับเนาะ
เจ้าเสีย เจ้าไปเสียแล้วเดี๋ยว